สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 15-21 มีนาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวพิจิกนะคะอาจจะมีเรื่องให้คิดมากนะคะ มีเรื่องฟุ้งซ่านหรือว่าวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะทำให้คุณอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะยามค่ำคืนนะคะ บางคนอาจจะมีความทุกข์หรือมีปัญหาบางอย่างอุปสรรคบางอย่างที่คุณกำลังคิดทบทวนอย่างหนักนะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวพิจิก ปวดหัวหรือว่าเครียดได้ง่ายนะคะ ก็ต้องผ่อนคลายบ้างนะคะ การทำงานนะคะ ถ้ามีเพื่อนร่วมงานหรือว่า partner หุ้นส่วน ก็ลองเช็คตรวจสอบให้ดีนะคะ ระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะนำผลงานของเราไปลอกเลียนแบบนะคะ หรือว่ามีการหักหลังอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เราไว้ใจนะคะทำงานแทนเราอยู่นะคะ ก็ขอให้ชาวพิจิกตรวจสอบให้ดีนะคะ บางคนที่ขายของค้าขายนะคะ ก็ ดูให้ดีถ้ามีการส่งของสินค้าถึงมือผู้บริโภคหรือไม่นะคะ หรือว่าผู้รับหรือไม่ หรือว่ามี การชำรุดหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เขาออเดอร์เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายนะคะ เรื่องของการเงินระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะ เรื่องของผลประโยชน์ก็จะตรงกับเรื่องงานเลย ก็คือ ไม่ควรไว้ใจใคร อย่าเชื่อใจใครได้ง่ายนะคะ จะทำให้มีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น บางรายนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เสียเงิน เพราะว่าซื้อของนะคะ มีข้าวของเสียหายต้องซ่อมแซมซื้อใหม่แบบนั้นนะคะ เรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้ชาวพิจิกนะคะ ก็ระวังความเครียดอย่างที่บอก ระบบธาตุน้ำในร่างกาย ระบบปัสสาวะ หรือว่าเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเลือดในร่างกายนะคะ ก็ช่วงนี้จะไม่เหมาะกับการดื่มหนักๆนะคะ หรือว่าพักผ่อนน้อยนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดี คนโสดนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ อาจจะพบคนไม่โสดเข้ามาหลอกลวงได้ง่ายนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักที่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์กับเราแบบนั้นนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วก็ระวังเรื่องของมือที่3นะคะ เรื่องของเอกสารสัญญา เรื่องของปัญหาระหว่างคนรักนะคะ บางคนอาจจะมีรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือมีเรื่องของอุปสรรคระหว่างกันนะคะ ก็ขอให้ตั้งสตินะคะ ให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปให้ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ